สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุขคนจ้า มาจ้า มาเข้าสวนนำกัน เดี๋ยวมื้อนี้มีเรื่อง อ่า มาฝอยสู่ฟังเนาะจ้า บังเอิญกะกะดีเลยว่าจิ๋วอยากเว้าสู่ฟังเนาะ <laughs> อันเห็นคอมเมนต์พอดีเลย อันเหมือนเหมือนกับว่า อ่า คนคนไทยในต่างประเทศเนี่ย อ่า ดั้นด้นที่สิอยากกินผักไทยเนาะจ้า ที่จะอยากปลูกผักไทยไว้กินอยู่ต่างประเทศเนาะ อ่า จิ๋วว่ามันมันเป็นอาหารแสลงอีหลีเดะ <laughs> มันเป็นอาหารแสลงเนาะจ้า คิดคิดในแง่อีกแง่มุมหนึ่งเนาะ ซึ่งจิ๋วก็เคย เคยแหละ ในช่วงหนึ่งจุดหนึ่งที่ผ่านมาได้ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ อ่า ฝรั่งเศสเนาะจ้า ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่บ่โดน แต่ว่ารู้จักว่าจ้า ว่าฮ่างไปไกลฮ่างฮ่างอยากฮ่างมีความ ความที่แบบ ฮ่างอึดฮ่างอยากแหมจ้า เออ อยากกินแนวแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด กินอาหารไทย อั่น แม้กระทั่งบักพริกเนี่ย อ่า อยู่บ้านเรามันสิเผ็ดแม่นบ่จ้า จิ๋วก็บ่เคยกินเนาะ จิ๋วไปเห็นบักพริกดองอยู่ในอั่น อ่า ร้านอิหยังเขาเอิ้น มาส มาส โอ้ จิ๋วออกชื่อบ่เป็น <laughs> เออ ช่างมันเถอะเนาะ อั่น มันสิเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบว่า อ่า เขาก็สิมีพวกบักพริกดอง มีพวก อ่า อืม มันก็บ่เชิงว่าอาหารไทย มันก็สิเป็นข้าว ข้าวเหนียว ข้าวจ้าวไปจั่งซั้นเนาะจ้า ที่แบบว่านำมา อะแดปต์ ใช้ในชีวิตของเราได้เนาะ แต่ว่าแน่แน่ล่ะว่าจิ๋วบ่ขาด เอ่อ บ่ขาดห่อปลาแดกเนาะจ้า ปลาแดกบอง จิ๋วห่อปลาแดกบองไปนำ <laughs> เอ้า แล้วก็ เอ่อ ปลาแดกที่ เอ่อ ปลาแดกอิหยังวะ ปลาแดกแห้งแหมจ้า นั่นล่ะ จิ๋วบ่ได้เอาปลาแดกน้ำไปเดะจ้า จิ๋วปลาแดกก้อนไป มันสิมีพวก พวกเป็นก้อนแล้วก็เหมือนเหมือนกับ อ่า ซีลไว้ในถุงคล้ายคล้ายกะปิ แต่มันเป็นปลาแดกจ้า เนาะ อ่า แน่นอนจ้าว่าฮ่างไปไกลฮ่างอึดฮ่างอยากอีหลี แล้วเหมือนกับว่าคนไทยในประเทศไทยนี่ดั้นด้นอยากสิกินผักฝรั่ง ดั้นด้นอยากสิปลูกผัก อ่า ต่างชาติเนาะจ้า ธรรมดาจ้า อ่า คือว่าซุมื้อนี้มันเป็นสมัยโลกโซเชียลเนาะจ้า เอ้า ผู้ใดก็กินบักแรดิชโช ผู้ใดก็กินบักแรดิชโช ผู้ใดก็กินบักผักเคลโช อ่า บีตรูท ประมาณนี้เนาะจ้า มันสิเป็นพวกพืชสายพันธุ์ต่างประเทศเนาะจ้า แล้วซึ่งแน่นอนจ้าว่า แฮ่งเห็นเพิ่นกินมันก็ ก็เลยอยาก หั้งอึดหั้งอยากก็คือว่าเนาะจ้ะ แต่ว่าสำหรับจิ๋วนี่จิ๋วปลูกมาตั้งแต่สมัยจิ๋วอยู่บางสะพานแล้วเนาะจ้ะ พวกจำพวกแรดิชเนาะ เพราะว่าพ่อของแฟนจิ๋วน่ะเพิ่นส่งมาให้เนาะ จิ๋วก็เลยหัดปลูก แล้วปลูกแล้วมัน มันก็โอเคเดะ มันก็เป็นหัวให้เนาะ <laughs> แฮ่งอึดแฮ่งอยากนั่นเดะ <laughs> ก็เลยอยาก อยากรู้ อยากลอง อยากลองกิน อยากลองปลูกว่าฉันสิสามารถปลูกได้บ่จั่งซี้ แต่ว่าผักพวกสายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ย เพิ่นสิปลูกในโครงการทาง อ่า ทางเชียงใหม่ เชียงรายไปจั่งซี้เนาะจ้ะ ทางภาคเหนือ คือมันเป็นโครงการฟ้าหลวงอยู่แล้วเนาะ อ่า ก็สิเป็นพวกสาย พวกสวิสชาร์ด พวกบีทรูท หลายหลายอย่างเนาะจ้ะ มันสามารถที่จะปลูก อ่า ในเมืองไทยเราได้ แล้วจิ๋วก็นำมาปลูกอีสานบ้านเรานี่ก็คืออากาศมันก็ค่อนข้างร้อนเนาะจ้ะ ร้อนเราก็เอามา อะแดปต์ใช้ อะแดปต์ใช้ก็คือต้องมีน้ำให้เขามากขึ้น ต้องมีร่มให้เขานำ แต่ว่าผักพวก พวกสายพันธุ์ต่างประเทศ อ่า บาง บางชนิดเขาก็มักแดดเนาะจ้ะ อย่างเช่น อ่า บีทรูทเนี่ยก็ปลูกง่ายเนาะจ้ะ แรดิชก็ปลูกง่าย เพียงแค่ว่าหนึ่งแหละ ปลูกผักบ่ว่าสิผักอิหยัง แมงบ้ง หนอน เอ่อ ศัตรูพืชเนาะจ้ะ มัน มันมักอยู่แล้ว โอ๊ย ลมก็แรงแรงเนาะ เอ่อ เราก็ต้องคอยดูแลจ้ะ เว้นแต่ว่าเราสิดูแลแบบใด หนึ่งมันมีแบบอินทรีย์ สองแล้วมันมีแบบ อืม สารเคมี แต่จิ๋วบ่เลือกใช้สารเคมีจ้ะ อ่า จิ๋วก็สิใช้พวก เอ่อ อ่า พวกอินทรีย์มา มาช่วยเนาะจ้ะ แล้วก็หนึ่งแหละ ฆ่าด้วยมือสอง สองมือเราเนี่ย อ่า เวลาเขาไข่ออกมาเราก็สิเห็นแม่นบ่จ้ะ จิ๋วมักสังเกต แต่ว่าสวน สวนจิ๋วตอนนี้มัน มันบ่ได้น่าเบิ่งอิหยังมากมายเนาะจ้ะ ก็เลยมาฝอยสู่ฟัง บาดทีนี้สิเข้าเรื่องเดะ ซึ่งจิ๋วก็เป็นแม่ค้า ขาย ขายออนไลน์มา มาหลายปีอยู่เดะ จิ๋วหัด <laughs> ตายหมา <laughs> จิ๋วหัด อั่น หัดเรียนรู้นำแฟนจิ๋วเนาะ แก แกก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์เนาะจ้ะ อ่า ต่อมาจิ๋วก็มาหัน หันมาขายพวก พวกเมล็ดพันธุ์ต่างต่างเนาะจ้ะ หลายหลายพันธุ์เนาะ เอ่อ อันนี้ก็ได้แง่คิดมาจาก เอฟ ซี เนาะจ้ะ จิ๋วก็พยายามหาอาชีพให้เจ้าของเนาะจ้ะ เหมือนกับว่าชีวิตเราก็ตกอับเติบเนาะ ตกอับเติบ เนื่องจากว่าแต่ก่อนบ่เฮ็ดหยังก็ได้กินเนาะจ้ะ อ่า ที่เพิ่นเห็นเราปลูกลง YouTube เห็นเรานู่นนี่นั่น แม้กระทั่งผักไทยแกก็อยาก อยากได้ไปปลูกจั่งซี้แหมจ้ะ คือคนเราซุมื้อนี้เนาะ อ่า รักสุขภาพมากขึ้นก็เลยอยากสิปลูกผักไว้กินเอง หนึ่งแหละดีว่าเรา เราปลูกแล้วเราใส่อิหยังลงไปในพืชที่เราปลูกเนาะจ้ะ เราบ่ได้เน้นสารเคมีเหมือนกับเราซื้อตามตลาดทั่วไปเนาะจ้ะ ผักอินทรีย์นี่ก็สิค่อนข้างมีราคาสูงเนาะจ้ะ อ่า เนื่องจากว่าก็ค่อนข้างที่แบบวัตถุที่เรานำมาเฮ็ดเนี่ยมัน มันก็ค่อนข้างแพงอยู่เดะจ้ะ เนาะ แต่ถ้า ถ้าเราขยันเพิ่มขึ้นเราก็สิลดต้นทุนเดะจ้ะ พวกเกษตรอินทรีย์จั่งซี้ อ่า บัดเนี้ยลูกค้าจิ๋วอะ เพิ่นมาสั่ง สั่งลอง ลองเอาไปปลูก ตอนแรกก็ปลูกบ่ทันเป็นเนาะจ้ะ แน่นอนจ้ะว่าปลูกครั้งแรกบางคนก็อาจสิ สิยังบ่ทันได้เข้าใจกับ กับสิ่งที่เราปลูก ก็คือจิ๋ว จิ๋ว จิ๋วลงทุนเฮ็ดเกษตรอยู่ตรงเนี้ย จิ๋วลง ลงมือมาสองสามปี จิ๋วก็บ่ประสบความสำเร็จ หนึ่ง จิ๋วขาดน้ำ สอง ดินจิ๋วบ่ดี จิ๋วเฮ็ดบ่เป็น จิ๋วรู้แต่ว่าจิ๋วมีเงินแล้วจิ๋วเอามาลงตุ๊บ คือมันเลย มันเลยสูญหายไปนำอากาศ เออ เฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้ะ เฮ็ดบ่เป็นแล้วก็พยายามดัน ดันด้นเจ้าของว่าบ่อยากไปเรียนรู้อิหยังทั้งสิ้น กูต้องเฮ็ดให้ได้ สุดท้ายแล้วล้มจ้ะ ต้องมานั่งเรียนรู้ขวนขวายใหม่เนาะ บัดเนี้ยลูกค้าจิ๋วปลูกไปปลูกมาปลูกไปปลูกมา ปลูกอยู่สองสามรอบ ตอนแรกคนกินบ่เป็น คนบ่รู้จักว่าบักแรดิชคืออิหยัง อันนี้คือจิ๋วยกตัวอย่างมาให้ ให้ ให้เบิ่งการตลาดเนาะจ้ะ นี่คือ คือการตลาดบักแรดิชเนี่ย การขาย ขาย ขายหัวสดมันเนี่ย จิ๋วก็ขายเดะจ้ะ เวลาจิ๋วมีจิ๋วก็ขายให้ลูกค้า เพราะว่าบางทีลูกค้าทักมา อ่า มีผลสดบ่ จิ๋วบ่มีจิ๋วก็สิโยน โยนออเดอร์ให้ลูกค้าที่เพิ่นปลูกไปเนาะจ้ะ แต่ถ้า ถ้าจิ๋วมีจิ๋วก็รับไว้เองจั่งซี้แหมจ้ะ อ่า กิโลหนึ่งเนาะ เขาก็สิขายกันอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทเนาะจ้ะ แต่ว่า อ่า บางคนเพิ่นก็สิขายแพงกว่านี้หรือว่าขายถูกกว่านี้ แต่ แต่หลักหลักก็คือว่าอยู่จุดนี้สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเนาะจ้ะ เพราะว่าหยังว่าติ ราคาออนไลน์เป็นหยังมันคือแพง เพราะว่าเวลาส่งเนี่ยบางทีค่าส่งเราแพงจ้ะ นี่แหละจุดที่มันแพง แต่ว่าให้มั่นใจว่าหลายหลายคนเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ขาย อ่า แล้วก็ผักพวกนี้มันบ่ได้มี มีตามท้องตลาดทั่วไปแม่นบ่จ้า อ่า เพิ่น เพิ่นก็มี อ่า จั่งใดล่ะ มีสวนผักของเพิ่นอยู่แล้วแหมจ้ะ อันนี้คือจิ๋วยกตัวอย่างมาแค่คนเดียวเนาะจ้ะ ที่ ที่ที่ที่แบบค่อนข้างที่จะคุยกันบ่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นปลูก เพิ่นได้ขาย เพิ่นได้เงิน เพิ่นก็ ก็ดีใจ เพิ่นก็เลยมา มา มาเว้าสู่ให้เราฟังเนาะ แล้วอีกอย่างเราก็อยู่ อยู่ในวงการเกษตรอยู่แล้วเนาะจ้ะ เออ ก็ ก็จากลูกค้านี่กลายมาเป็นว่าเหมือนกับเป็นเพื่อนกันได้จั่งซี้แหมจ้ะ <laughs> อ่า นี่แหละจ้ะ การ การอยู่ในวง วงจรเกษตรเนี่ย คือเหมือน เหมือนกับเราสิส สนิทกันไปโดย โดยปริยายแหมจ้ะ บ่มีอิหยังมา มาขวางกั้นได้เนาะ เออ อ่ะ เพิ่นปลูก ตอนแรกเพิ่นเอาไปขาย ขายในร้านเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ค้าตลาดเช้าเนาะ แม่เพิ่นปลูกขาย เออ เพิ่นก็ไปวางขายห้าหัวยี่สิบบาท ห้าหน่วยยี่สิบแหมจ้ะ เออ คนก็เอาลองไปกิน อ่า หลักหลักคนก็สิเห็นว่ากินกับส้มตำจั่งซี้แหมจ้ะ กินผลสดกับส้มตำ จิ๋วอยากให้ลองว่าเอาไปฝานเป็นแผ่นบางบางแล้วก็เราปลูกผักให้ปลูกหลายหลายอย่าง แต่อย่างละน้อยน้อยพอได้อยู่ได้กินแม่นบ่จ้ะ แล้วเราเอาไปเฮ็ดสลัด กินเป็นสลัดนี่ก็แซ่บจ้ะ แล้วผักแต่ละอย่างที่เป็นผักอินทรีย์น่ะ มันล้วนมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราแน่นอนจ้ะ ซึ่งแน่นอนจิ๋วแหละเป็นคนหนึ่งที่เคยป่วยมาก่อนเนาะจ้ะ จิ๋วก็เลย เลยหนักแน่นกับการใช้ชีวิตกับพวกอินทรีย์หลายหลายเนาะ อ่า ต่อมาเพิ่นก็ขายไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ ประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนเด้อจ้ะ ประมาณสามเดือน เพิ่นมาสั่งนำจิ๋วหลายครั้งต่อหลายครั้งเนาะ บัดนี้เพิ่นเลยว่าตอนนี้แม่ของเพิ่นน่ะได้ถอนต้นบักเขือเทศ นี่แหละจ้ะจุดพีค <laughs> เพิ่นถอนต้นบักเขือเทศทิ้งเบิดเลยจ้ะ แล้วเพิ่นลงบัก บักแรดิชแหมจ้ะ ลงบักหลายเลย อ่า เนื่องจากว่าบักเขือเทศนี่กิโลละจักบาทเองจ้ะ แต่บัก บักแรดิชให้คิดเบิ่งว่า เพิ่น เพิ่นก็เสียใจอยู่ว่าเพิ่นตั้งราคาต่ำตั้งแต่ทีแรกเนาะจ้ะ มันก็เลย เลยกลายเป็นว่าต้องขาย ขายราคาต่ำ แต่เพิ่นก็ขาย ขายส่งแหมจ้ะ กิโลละหนึ่งร้อยบาท กิโลละร้อย อ่า ในราคาขายส่งเดะจ้ะ แต่เพิ่นเอาไปขายปลีกอีกต่างหาก ก็แล้วแต่ผู้สิขายได้เนาะจ้ะ แล้วก็สิมีร้านอาหารมาสั่งเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แหมจ้ะ นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นว่า โอ๊ย จิ๋วก็ภูมิใจว่า เออ อย่างน้อยน้อย อย่างน้อยน้อยจิ๋วเฮ็ดมานี่มัน มัน มัน มันบ่ได้เสียเปล่าเลยจ้ะ ก็ ก็ถือว่าดีใจภูมิใจเล็กๆอยู่จ้ะว่าพยายามปลูก เวลาจิ๋วปลูกน่ะ จิ๋วก็อัป อัปลง YouTube ให้เบิ่งว่า เออ ปลูกแล้วมันก็เป็นหัวอีหลี อ่า ปลูกแล้วมันก็กินได้เนาะจ้ะ รสชาติบางที่บางช่วงมันก็สิแตกต่างกันไปเด้อจ้ะ เพราะว่าสภาพอากาศ หรือว่าดินของเราเนาะจ้ะ อันนี้ก็ต้อง ต้องศึกษาต่อไปเนาะจ้ะ อยากให้มัน อยากให้มันกลมกล่อมเหมือน เหมือน เหมือนรสชาติหลักๆของเขา แต่ว่า อ่า อันนี้ก็เว้าออกมาจากใจเลยเนาะจ้ะว่าจิ๋วเคย เคยปลูกได้กินครั้งหนึ่งเนาะ แรดิชเนี่ย คือจะหวาน หวานอมน้ำกรอบ จะบ่มีรสเผ็ดผสมเลยจ้ะ แต่หลักๆของมันมันจะต้องมี มีรสชาติเผ็ดผสมแม่นบ่จ้ะ อ่า แรดิชเนี่ย แต่เนี่ยได้กินหวานกรอบแล้วก็ฉ่ำน้ำจั่งซี้แหมจ้ะ นี่คือเฮ็ดได้ แล้ว เออ มัน มันเกิดจากอิหยังแดดก็เปรี้ยงเปรี้ยงเนาะจ้ะ หรือว่าเขาพอน้ำพอปุ๋ยจั่งซี้แหมจ้ะ เดี๋ยวจิ๋วจะมาเริ่มเฮ็ดอีกนะ อ่า แต่ว่าส่วนมากคนที่นำไปปลูก หนึ่งแหละปลูกบ่เป็น เขาก็สิมีรสชาติที่เผ็ดฉุน แค่นี้เนาะ อ่า แล้วบางคนเอาไปปลูกก็สิมีแต่ต้นบ่ลงหัว นี่คือคนปลูกบ่เป็นแล้วบ่ได้ใส่ใจว่าฉันจะต้องเรียนรู้ต่อไปเนาะจ้ะ แต่สำหรับลูกค้าจิ๋วหลายหลายคนที่นำไปปลูกแล้วเพิ่น เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นได้ขาย ก็คือ เอ่อ ก็คือดีใจกับเพิ่นน่ะ ภูมิใจว่า เออ จิ๋วได้เฮ็ดให้เบิ่งว่านี่เขาเป็นหัวอีหลี เขาสามารถขายได้อีหลี แล้วจิ๋วก็สามารถที่จะขายผลสดได้ นั่นแหละจ้ะ คือ คือมันสร้างอาชีพให้เราได้ เหมือนกับคนที่เพิ่นนำเมล็ดผักจากเมืองไทยของเรา อย่างเช่นพวกผักชีจีน บักเขือเปราะ หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างที่สามารถที่สินำไปปลูกต่างประเทศได้ แล้วก็นำไปจำหน่าย นั่นคือผักไทยราคาสูงเนาะจ้ะ บัดทีนี้เรานำผักต่าง ต่างประเทศมาปลูก ซึ่งก็ค่อนข้างปลูกยากคือกันแหละจ้ะว่า เอาผักไทยไปปลูกต่างประเทศปลูกยากแม่นบ่จ้า ก็เลยได้ขายแพงนะ บัดทีนี้เอาผักต่างประเทศมาปลูกในเมืองไทยเรา เราดีดราคาขึ้น เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาก็เฮ็ดยากคือกันจ้า นี่ล่ะจ้า มันเลยเป็นความสม่ำเสมอ แล้วการที่ปลูกผักอินทรีย์แล้วราคาแพง อย่าไปคิดมากจ้า เพราะว่าหยัง หนึ่งแหละ ได้สุขภาพที่เราได้กินผักที่ปลอดสารเนาะจ้ะ ถ้ามีสารก็สิมีสารตกค้างที่น้อย น้อยที่สุดจาก จากผักทั่วไปเนาะจ้ะ นี่แหละจิ๋วถึง ถึง ถึงอยากปลูกผักกินเองเนาะจ้ะ ใน ในช่วง ช่วงก่อนก่อนมาน่ะ จิ๋วแทบสิบ่ได้ซื้อผักเลยจ้ะ แทบสิบ่ได้ซื้อผักนอกเสียจาก อ่า จิ๋วจะปลูกบ่ทัน แล้วก็บ่มีเวลามาดูแลเนาะจ้ะ ช่วงนี้จิ๋วก็ซื้อผักกิน ต้นหอมผักชีจิ๋วได้ซื้อกินช่วงนี้ แต่ว่าอีกหน่อยบ่ได้ซื้อจ้ะ จิ๋วจะลงให้เบิด เพราะว่าตอนนี้ต่อสปริงเกอร์แล้ว อ่า พี่เขยจิ๋วต่อสปริงเกอร์แล้ว เหลือแค่ว่าจิ๋วต้องมาปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่ จิ๋วใช้ ใช้นี่จ้ะ <laughs> ใช้บักจกแล้วก็สองมือ แล้วก็แรงของจิ๋วจ้ะ ปรับพื้นที่เอง เพราะว่าหยังว่าติ ถ้าจ้างคนมาเฮ็ดให้ก็สิบ่ถูกใจ เพราะว่า อะ ปรับหม้องนี้บ่ถูกใจ จิ๋วก็นำไปปรับหม้อง เฮ็ด อะแดปใช้ของจิ๋วเอง คือเข้าใจแล้วมีความสุขในการได้เฮ็ดเนาะ อ่า เดี๋ยวมื้อนี้จิ๋วจะใส่ ใส่ปุ๋ยขี้งัวให้ตะไคร้จิ๋วก่อนจ้ะ แล้วก็สิได้พาหลานไปหาหมออยู่อนามัย หลานน้อยเกิดใหม่เนาะจ้ะ แล้วก็สิเข้าไปเฮ็ดงานช่วงแลงแลงจั่งค่อยสิมาเบิ่งระบบน้ำให้พี่เขยเพิ่นสอนเนาะจ้ะ นี่ <laughs> ใกล้แล้วจ้ะ ใกล้เป็นความจริงแล้ว เดี๋ยวจิ๋วจะปลูกให้เบิ่ง แล้วจิ๋วจะนำวิธีปลูกแล้วก็ อ่า วิธีดูแลมาสู่เบิ่งเรื่อยๆไปเนาะจ้ะ หมู หมู <laughs> เดี๋ยวนี้อยู่กับหมาสองตัววุ่นวายคักจ้ะ อั่น เดี๋ยวจั่งใดพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าเนาะจ้ะ ขอให้มีความสุขในการรับชมช่องหนูจิ๋วตลอดไปเนาะจ้า สวัสดีจ้า